Where's your mask?
Bye. I don't have my glass with me. Uh, purple, purple. When, when?
Already? Andy, put your mask on.
Yeah, I will, I will.
Say hello.
สวัสดีครับทุกคน
He's photo bombing you.
And here's my friend Carl.
อ่าวันนี้พาแสนดีมากินกาแฟ แต่ผมไปกินข้าวแกงฝั่งตรงข้ามเออแต่ ดียังไง Say
I just came here for the second time today.
Say hello to your friend, okay?
What do I have to say?
Say hello.
I'm a,
What are,
it's a one-man show.
what are you doing?
Um, just I just ate a marmalade toast.
Okay. เย้วันนี้แวบตอนเที่ยงมาเจอแสนดีหน่อย เดี๋ยวลองทักทายคนในร้านหน่อย ทักทายได้ไหมเนี่ย อ่า มีนี่ไลฟ์อยู่นะ ขออนุญาตนะ อ่า สวัสดีหน่อย ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ
มาทานบ่อยไหมร้านนี้
บ่อยค่ะบ้านอยู่แถว
อ๋อ อ๋อแถวปรีดียี่สิบหกนะ
ค่ะ
แต่กินอะไรเนี่ย
อ่า what is this?
Uh, Syringa.
Syringa.
อ๋อ โอเคครับ ทานให้มีความสุขนะ
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์ได้ไหมเนี่ย มาจากไหนจ๊ะเนี่ย
มาจากบางนา
มาจากบางนา น้ำท่วมไหมวันนี้
นิดหน่อย
อ๋อ เมื่อกี้ฝนตกหนักกันเนาะ โอเค ทานอะไร อันนี้ทาน White Tiger
White Tiger ค่ะ
อันนี้เป็นกาแฟน้ำมะพร้าวเนาะ
signature ของ
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
กินประจำ โอเคแซนดี้ what did you eat?
Today?
Yeah.
For, for, for lunch or what?
No, for the coffee.
Oh, I had a marmalade toast.
Oh, you like it?
Yes, very tasty.
โอเค ครับ
I recommend with a cherry.
อ่าโอเค สวัสดีครับทุกคน
อาจารย์ขอช่วย
พอดีไลฟ์สดอยู่นะ โอเค
อยู่ค่ะติดตาม
เอาจริงดิสวัสดีครับ มาจากไหนกันเนี่ย
ถ่ายรูป
ได้จ้ะ มาจากไหนกันเนี่ย
เอ่อมาจากตรงนี้ค่ะ อยู่ปรีดียี่
อ๋อ ไม่ไกลเนาะ โอเค ได้จ้ะ โอเค สวัสดีครับ
อาจารย์ขอชนหมัด
ได้จ้ะ มาบ่อยไหมเนี่ย
Do you want me to take the camera?
Yeah, okay, you do it for me. ไอ้นี่โซนี่
Hey, Carl, say something.
Happening live.
Yeah, there's a line, big line here.
มาหลายวันแล้วเหรอเอา
Okay. Everyone, I show you this. The kitchen. Ice, say something live. Hey, Lucas, say something live. No. Say something live.
ฮัลโหลมาโล
How do I do this?
ขอบคุณนะจ๊ะ
Here. No, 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 no. It's, how do I do this?
อันนี้ครับ use the finger on the camera
Yeah, there we go.
สวัสดีครับ มาจากไหนกัน เนี่ย
Here you come.
ผมรุ่นรุ่นน้องพี่ที่สาธิตนะครับ
อ้าวเหรอรุ่นอะไรนี่
ยี่สิบสี่
อ๋อสิบเก้าอยู่แถวนี้เหรอครับ
พอดีเจอเคยเจอพี่
Hey.
พี ซี เอ็ม ไงฮะ
อ๋อโอเคครับ
Okay.
อ๋อนี่คุณรู้เหรอ
ใช่
สบายดีไหมท่าน
สบายดี
ฝากกราบท่านด้วยนะ
ครับคิดถึงพี่มากเลย
ผมไปฝึกงานกับท่านน่ะเออ
แกพูดถึงตลอด
Okay.
แล้วยังทำอยู่
เวลา
Oh, twenty thousand people watching it.
ไหมยังทำอยู่ โอเค นี่ลูกสาวเหรออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่คนเดียว
Hi, everyone. สวัสดีครับ
อ๋อใกล้ๆกัน
Okay.
ชั้นไหนแล้วนี่
Happy holiday, everyone.
ยินดีครับ มาบ่อยไหมร้านนี้
ไม่บ่อยฮะตามพี่มา
อ๋อ อันนี้ก็ชอบกินแต่ดีมาที่ I help you.
No, it's okay.
You are you are shaking.
I'm not shaking.
No, no, people want to see you. Okay, Sandy. What have what have you been doing?
Yeah, what? Me just sleeping,
Sleeping, huh?
reading,
Are you jet lag jet lagging ป่ะ
writing. No, no, no more jet lag. I woke up at five A M this morning.
Okay. Okay.
I should have gone with the city run with you today.
No, I just I just jog in Thonglor because I'm big, very big.
Oh, come, come. Maybe I will join you tomorrow.
Okay, tomorrow. Tomorrow maybe okay, we see. We think about it.
You think about it.
Yeah. Okay. All right. Okay, so what's the plan?
You want a shoulder? You want a shoulder?
Okay. Hello. อันนี้เชฟนะทำอะไรเนี่ยวันนี้อ๋อ
Just open the door.
ขออนุญาตเข้าไปได้ไหมเนี่ยทำอะไรเชฟวันนี้
นี่ทำมาม่าครับ
เฮ้ยทำมาม่ากินเองเหรอ
ใช่ครับ
โถ่เอ้ยนี่นะอ๋อนี่คือทำมาม่ากินเอง
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำขาย
ไม่ได้ทำขาย
อ่านั่นใครร้านนี้ตลกดีว่ะเออไอ้แสนดีเขาก็มาสามวันติดแล้วนะแสนดีก็ชอบมานั่งคุยร้านนี้เออดีเป็นที่เลี้ยงเด็กรับเลี้ยงเด็กเลยเราเอามาทิ้งไว้ที่นี่แล้วเราก็ไป ทำงาน
The door if you didn't listen to me.
This is like a child care.
Huh?
This this place
Oh.
for you,
Why?
so you can come here and spend your time.
Exactly.
It's like a child care for me.
I have nothing to do.
Okay, wow, it's crowded now.
Jobless.
Okay. สวัสดีครับสวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวไปเดินดูร้านข้าวแกงหน่อย โอเค เดี๋ยวพาไปดู ร้านหนึ่ง
Should we just go to the market?
ร้านตามสั่งอันนี้ร้านนี้อร่อยดีเผื่อใครอยากมากินนะอยู่ในซอยปรีดียี่สิบหกนะ เมื่อกี้ไปกินมาแล้ว แต่เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์ก็ อาหารตามสั่ง แอบขายเหรอ ชื่อร้านแอบขาย โอเค เจ้าของร้านเป็นคนชัยภูมิเนาะ หยุดไปหลายเดือนโควิดก็เพิ่งกลับมากลัวก็ตอนเขาเขาเขากลับไปบ้านนะ
Go over there.
I just uh, live this place อ่าทักทายหน่อย ร้านตามสั่งแอบขาย สวัสดีครับ อร่อยดีนะร้านนี้ เมื่อกี้ผมกินข้าวไข่เจียว กับไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ อร่อยดี กิน ง่ายๆ
Jared, did you see the comment? I commented something.
What did you comment? นี่โอเค ครับ โอเค นี่ลูกชายอยู่เนี่ย ครับ ก็ง่ายๆนะ ถ้าเกิดมากินกาแฟหิวข้าวก็แวะมากิน อาหารตามสั่งฝั่งตรง ข้าม
Yeah, look at this. I'm watching the live.
คนที่คนที่ไหนเนี่ย คน ชัยภูมิ
I'm watching the live.
คนเพชรบูรณ์อ๋อเขาค้อเลยเหรออ๋อหยุดไปหลายเดือนนะ
อยู่กันหันล
อยู่อะไรนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนทำอะไรวันนี้ทำอะไรนี่
ค่ะกะเพราค่ะ
โอ้กำลังผัด
เมนูประจำร้านค่ะ
เออร้านนี้กะเพราอร่อยดี
ค่ะ
ดูพริกซะก่อน โอ้โห
พริกตำอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่น
อะไรนะ
ตามเอา
ใช้ตำเอานะคะตำมือ
ตามเอา โอ้ตามมือเลยนะโอเค
ค่ะ
อ่ะก็ง่ายๆอยู่ตรงข้ามกับร้านคาโร่อืมก็เป็นตลาดเล็กๆนะฮะตลาดชุมชนอยู่ใน ซอยปีดียี่สิบหกนะเออเด็กน้อยเมื่อกี้ไหนละเด็กน้อย โอเคครับ ก็ เมื่อกี้หิวข้าว ก็เลยข้ามมากินฝั่งนี้ให้สวัสดีกินกาแฟสวัสดีครับค่อยๆขับนะ โอเค ก็ช่วงเบรกครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ต้องมีภารกิจ ต่อเนื่องเดี๋ยวต้องเข้าไป มีงานพระพิธีครับก็เดี๋ยวไม่มีอะไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวคงต้องไปละก็พาแสนดีมากินกาแฟนิดนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคน
ได้ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยครับอยู่แถวไหนกันเนี่ย
อยู่เกษตรอ่า
อยู่รามอินทราครับ
ร้านชาเหรอ
ค่ะ
มาไกลอยู่เนี่ย
มาไปครับวันหยุด
เคยมาอย่างร้านนี้
ยังครับครั้งแรกเลยครับ
อ่า
ถ่ายให้หน่อย
มาเลยครับ โอเค
เดี๋ยวเขาถ่ายให้
ได้เลยจ้ะ ขับรถมาเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับ โอเคนะครับ โอเคครับ โอเค
สวัสดีครับ
ได้เลยจ้ามาเลยจ้า
ขอถ่ายด้วย
แล้วลูกชายผมมันหายไปไหนนี่เออมาเลยจ้า
เซลฟี่ก็ได้เนาะใช่ไหม
โอเควันนี้เป็นตากล้องอันนี้
ค่ะ
กล้องสวยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นับนึงนะ
วันนี้ไปไหนกัน
เอา มาทานกาแฟนี้เลยค่ะ
อ๋อครับ
นู่นนะครับ
เอา
เคยมาอย่างร้านนี้
เคยมาค่ะเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่
อ้าวจริงดิ
ค่ะ
โอเค ร้านนี้ไม่เกี่ยวอะไรผมนะพอดีแสนดีเขาสนิทกับเจ้าของ สวัสดีจ้าอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ
อยู่โรงเรียนข้างใน
อ๋อข้างในนะวันนี้เปิดเหรอป้าชัย
วันนี้มาอบรมครับ
อ๋อครับเอาเลยถ่ายด้วยกันมาอันนี้ help me you go around
สวัสดีครับ
interviewing yeah, people wait not not move too fast slowly.
Go and ask a few questions. Ask เลย
Hello, everyone.
This is Pim.
Hi. Hello, hello again. So what did you do for a living?
Uh, I'm an engineer.
Engineer? Oh, it's just like my dad. Civil, are you doing civil engineering or structure?
Uh, industrial engineering in the car industry.
Yeah. All right. So today you're just chilling? You're just relaxing?
Yeah, because it's holiday.
I thought you were doing the cafe hopping? No.
Yeah, but this I always come here because I just near my home.
Ah, okay. It's good walking distance.
Yeah, five minute walk.
Yeah. I come here every day, so it's a it's a daily ritual for me. All right.
Hello ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Say something for the camera, please.
<laughs> Hey, hello. <laughs> You're from U W?
Yeah, okay. Yeah.
Yeah, me too.
Yeah.
I'm from architecture school.
Okay, so just say a little bit, a, a few things about yourself.
Um, Pakorn.
Yeah.
<laughs> Yeah. Nice meeting you.
Yeah, me too.
Hello. สวัสดีครับ
แอดมินแสนดี
Hello. Hi, Governor. Um,
Don't call me governor, I'm your dad.
nothing.
Don't call me governor.
I have no choice.
เอออ่ะโอเคของผมมาใส่ถุงนะจ๊ะอืม
Finger heart. This is my finger heart.
โอเค
To my fan club. I love you, my fan club.
แล้วนี่ you should speak Thai นะ
Uh, I can ask. I can do a little Q and A.
ว่า
Someone just requested your signature on the white tiger.
ที่ออนไลน์เหรอ
Yeah, someone just called.
เออดีนะสั่งออนไลน์มาแล้วก็ให้ผมเซ็นในแก้วเออ
Can you show the camera?
I think every order will have my signature now, so I better leave. Carol.
They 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 call to
อ่า
want it.
คนดูไลฟ์สด they they watch the live and then they order
Huh? Yeah, yeah, I know.
and have to sign it.
I see. Thank you very much.
And I'm not related to this shop, okay? I just uh, visit and uh, a customer.
Yeah, me too.
Yeah.
Yeah, me too. Say hi. Okay. Why am I?
So what? ขอบคุณนะอ่า I got it.
Where is it?
มีสติ๊กเกอร์ไหมสติ๊กเกอร์เสือหัวขาด
หาก่อนนะ น้องตีเก็บไว้ Sticker. Do we have more sticker?
Okay, your finger heart.
No more.
Can you do finger heart, Dad? Can you do finger? Can you say saranghaeyo?
มีไหมมีรูปไหม
Can you say kamsahamnida?
What is it?
Thank you in Korean. Kamsahamnida.
감사합니다.
Kamsahamnida. Thank you, oppa. Oppa. <laughs>
Okay, I think we should go back. Ah, here.
Show the sticker.
This is a sticker. นี่คือรูปเสือหัวขาด
นี่
The logo.
Why do you need the sticker for what?
I don't know, just give it, give me uh, for customer.
There's someone behind you.
Okay. We want to see your face in it.
So um, I have nothing else to say. What do I say? Uh, I miss Seattle.
Yeah, I think you too. Oh, you miss Seattle now.
I miss Seattle.
So you have a jet lag or not?
No, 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 no jet lag.
Okay. Why don't you shave?
Huh?
I think you have a mustache now.
I'll grow it.
Like Karo.
Oh, I like this guy. Bad example.
Bad influence. He's a bad influence.
Okay. All right.
He's a bad influence.
Okay.
I showed my hair. I cut my hair.
Okay, so say goodbye. I think I'm leaving now.
Goodbye.
I'll be leaving now.
สวัสดีครับ
Okay.
สวัสดีครับทุกคน Have a good have a good long weekend, everyone.
Have fun. Okay. ครับ
Yeah.
โอเค โอเคนะไป
And um
Let's go.
say say goodbye to everyone.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายไปกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย everyone บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
see you นะ สวัสดีครับ โอเค บ๊ายบายครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
see you see you
Go see you.
สวัสดีครับ
อาจารย์หนูถ่ายรูปหน่อย
ได้จ้ะ มาไหนเนี่ย
มาจากร้านโค
อ๋อ ตรงนู้นนะ
แป๊บนึงนะคะอาจารย์
มากินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค เอลิสเหรอใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
Okay, everyone, we are leaving soon.
โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ
ตาหาวถ่ายรูปด้วยครับ
มาเลยครับมา สวัสดีจ้าเอาตรงไหนดี เอาเลยมา
Okay.
มาพี่ถือให้ก่อนไปถ่ายก่อน
Everyone, my dad has to go very soon, so we will be doing this at a later time.
โอเคครับขอบคุณครับ
Carl, come in here.
ได้จ้ามาแล้วแต่ไม่ได้มา
ครับผม
มาตรวจงานเหรอไม่ได้มา
Okay, let me just.
ครับอ่ะ
โอ้ย
No, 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 no.
No.
Yeah.
มาถ่ายรูปกับผู้ว่า
มาเลยจ้ะโอ้มาอยู่แถวไหนเนี่ย
Huh?
ไปค่ะ ไปแล้วค่ะ
He's like our friend.
Oh, really? Yeah, you want a photo with me?
มาแล้วไปไหนเนี่ย
Yes, later, later. Let me hold the camera first.
มาที่ไหน
Okay, selfie Mike. Selfie Mike.
Selfie.
ข้างในเหรอจะไปส่งเหรอ
โอเค
อ๋อเรื่องเดินทะลุด้วย
Okay,
แซง
okay.
ได้ใครเปิดอ่ะ
ได้ครับ
อ๋อนี่
แสงสิริเปิดหรือว่า
โอเคครับ
Okay. No problem. Have a good day.
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูแสงทิพย์ นะ
Guten Tag.
โอเคครับขอบคุณนะครับ
Hello, everyone. It's
สวัสดีครับมาจากไหนเนี่ย
oh, it's so hot. Oh, ร้อนมากๆโอ้
โอเคครับ
กำลังจะไปสนามกีฬาเวชศิลป์
เอาดีเลยนี่ไปกี่โอเคเอาเลยนี่ไปกี่ขอบคุณนะครับ
ได้ให้เลย น้องสวัสดีขอถ่ายด้วยครับ
โอ้ได้ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเช็คให้ สั่งกาแฟยัง
สั่งแล้วครับอาจารย์
ขอบคุณมากนะเซนดี้
โอเค ไป
อาจารย์ครับ
ว่าไง
ฝากดูแลเขตบางกะปิด้วยครับ
เป็นไร
เอ่อล่าสุดที่ฝนตกหนักรอบนั้น
โอเคฝนตกน้ำท่วม
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่
ตรงแถววัดศรีนะครับ
ได้ครับโอเควัดวัดศรีเอี่ยมเหรอ
ได้ครับ รบกวนนะครับ วัดใช่ครับตอนนั้นที่น้ำน้ำขึ้น
แล้วก็ไปไปแล้ว มันคลองเคล็ดไงคลองเคล็ดที่มีปัญหาครับได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เอาเชิญเลยครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ help me first. Okay, you go one more round and then I go.
Okay, one more round. My dad said I will do whatever he says. I will say hello again, and oh wow, it's a full house here. Oh, you is there a fan for everyone outside?
You have?
Is it give me a fan?
Uh, this is Hatari.
<laughs> Well, he's a very popular man. He is a superstar. Wow. He's a superstar. Uh, do you mind I take photo of your food? Sourdough. Uh, let me see. Let me see what I take. What I show this. What is this, Carol?
It's an amulet.
Explain. Uh, here's a cookie. A cookie from Carol. Walnut cookie.
You take picture with my friend outside.
Okay, okay. You just go around.
โอเค ไปแล้วเหรอครับ ฝากกราบคุณพ่อเลยนะคิดถึงบอกคิดถึงท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรบอกแล้วให้แกดีใจมาก
อ๋อครับขอบคุณครับ อ้าวสวัสดีจ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเออเมื่อกี้ก็เออรู้รู้เดี๋ยวดูให้ ตรงข้างหน้านี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวรายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเมื่อเช้าก็มีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆนะ อาจจะมีถึงประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบมิลแถวเขตบางนานะครับแล้วก็มีท่วมนิดหน่อยในซอยพัฒนาการห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ตั้งแต่สิบโมงแต่ตอนนี้ได้ลดลงแล้วมีท่วมในสุขุมวิทสามสิบเก้า พร้อมพงษ์นิดหน่อยแต่ก็เข้าใจว่าตอนนี้น้ำลดไปแล้วนะครับก็ระดับน้ำยังอยู่ในสภาพ เอ่อโอเคนะเราพร่องน้ำไม่พอเพียงพอแล้วก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรแต่ก็คอยดูสถานการณ์สถานการณ์อีกทีหนึ่งแต่ก็เราก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ได้ได้ได้ครับ
ขอสามคนอ่ะได้ได้ได้พี่เอาเลยเอาเลยเลยอ่ะพี่ก่อนก็ได้ให้พี่เลย
โอเคเชิญเลยครับ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
โอเคครับ
อาจารย์ไหนต่อครับ
ทำงาน มองเห็นไหมเนี่ย เอ้ยรถติดแล้วระวัง โอเคครับ
หนูหนูปักแล้วกัน
โอเคขอบคุณนะครับ
มาเดี๋ยว
เอาเร็วเดี๋ยวรถเดี๋ยวติดเร็วเร็วเร็วเลยเอาเลยรบกวนแค่สองคนนี้เลย
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะครับ โอเคครับไปดีนะครับ
ขอสามคนอาจารย์ขอสามคนก่อนได้ครับ
มามามา นี่มาด้วยกันมาเนี่ย
มาด้วยกันครับ
อ๋อโอเค
ผมเจออาจารย์สรุปเลยวิ่งกับอาจารย์อยู่อะ
ขอบคุณครับ โอเค
อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วเจ้าของบริษัทกางเกงยีน ใช่ป่ะ เจ้าของร้านยีนนี่ตรงนี้ สบายดีนะ
สบายดีครับ
ตอนนี้เท่มากฮะเจ้าของ บริษัท จีนใช่ไหม
ครับแก๊สโซลีนครับ
เออแก๊สโซลีนโอ้
แต่งตัวอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย
ตรงนี้ ระวัง มา
For good.
Four four week
สบายดีนะครับไม่ได้เจอเลย
สบายดีครับ
เขาอยู่เป็นเพื่อนบ้านกับคาโร่ใช่ไหม
อ่าครับ
โอเค
ครับ
ได้ครับไป อันนี้ let's go
For, for good.
เซ็นเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
หน้าบ้านหนูตรงนี้
น้ำท่วมรู้แล้วจ้ะเดี๋ยวดูให้นะ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ว่าหนูดูข่าว
สวัสดีจ้าพวกเราได้เลยครับขายผลไม้อยู่จ้า
ครับขายอาหารอยู่ตลาดของตันครับ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม อ๋อโอเค โอเคครับไป โอเคนะครับขอบคุณนะครับช่วยกันนะช่วยกันนะ
ขอบคุณมากนะครับครับผม รักที่สุดเลยครับผม
ช่วยกันครับช่วยกันไปทันทีโอเค say goodbye
สวัสดีครับ
อ่ะ ได้ครับมาไหนนี่อันนี้ help me picture
ได้ครับ หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับโอเคครับพวกเรานั้นขออนุญาตไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับเป็นไงพี่แก๊ปสบายดีป่ะทันที help with the grab
ครับรบกวนหน่อยครับ
gentleman โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
หนึ่งโอเคหนึ่งสองสาม
โอ้ซันนี่ you can speak Thai now good สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อนี่ลูกชายเหรอเนี่ยอ๋อกางเกงเท่มากเลยขออนุญาตนะกางเกงเหมือนแอดหวังเลยไอ้แอดเออไม่ใช่แอดหวังแอดหมู สวัสดีครับแม่ ขอบคุณนะครับอยู่แถวนี้ไหมครับเนี่ย
มาที่นี่บ่อย
อ๋อมากำแหงมาทานบ่อยนะโอเคครับ
อาจารย์ลงนี้แอดมุ้ยมาเหรอครับ
ไม่มาครับก็พักผ่อนเออผมก็มาแบบมั่วๆอ่ะไปทางนี้ let's go
Dad, do you have to say goodbye to the viewers? Oh, yes, sure.
เนี่ยโอเคโอ้แต่นี่มีแฟนคลับด้วย
สถานีดังแล้ว
ครับ
สถานีสามสี่ดังแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวนี้ say goodbye ไป we have to leave โอเค
Thank you everyone. Thank you ทุกคน
ครับได้ครับโอเคครับต้องบอกอีกทีนะร้านคาโร่ผมไม่ได้มีส่วนเลยนะเป็นลูกค้าอย่างเดียวนะพอดีแต่นี่เขาชอบคาโร่เพราะว่าคุยกันถูกคอ อยู่เมืองนอกก็โทรมาคุยกันตลอดนะก็ดีก็ช่วยลดภาระในการเลี้ยงลูกให้ ผม
Dad, I understood what you said.
Yeah, I say he releasing the responsibility of raising a kid for me, so he like a caretaker for you.
อาจารย์ทำงานต่อเหรอ
โอเค
Okay.
อาจารย์
ไปแล้วครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวนี้ say goodbye.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ Bye everyone.